ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไป ไปนานะคะในการขี่ซาเล้งไปนะคะอันนี้ก็คือของของเรานะคะ เป็นแบบนี้นะคะทุกคนไปดังนี้เออเออไม่ตกหรอก นี่นะคะเฮ้ยทำไม
กูไม่กันถือแรงกันที่ว่าเป็น
นี่นะคะ Oh my god Oh my god Oh my god ตอนนี้นะคะเราก็ นี่นะคะเราก็มาถึงนาแล้วใกล้มากแป๊บเดียวเองนะคะทุกคน ลงแบบไม่ตัดนะเยาหวาน ตอนนี้นะคะนาคุณอุ้มนี่มีแบ้ด้วยนะคะทุกคนหรือว่าแพะนั่นเองนะคะบ้านฉันเรียกแบ้นะคะใหญ่มากมีโรงสีแล้วก็อันนี้คือเถียงนาเหมือนบ้านหลัง ตอนนี้เพื่อนเราก็ดูแบ้นะคะยังก็ไม่เคยเห็น แบ้
คือมึง นอกจากพ่อใหญ่กูสิมาเกลือ
อันนั้นคืออะไร
มีหมูปลานำ
เถียงผู้ใดอุ้มอยู่
พี่อุ้มขายลำโพงต่อให้ตองไหมห้าสิบบาท
มาแล้ว
เป็นยังไงคะคุณน้อย คือ
อะไร
รีวิว
เราอยู่ที่อำเภอ ทุ่งศรีอุดมนะคะแต่ไม่บอกว่าตรงไหนเพราะเราไม่รู้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะลงไปขุดกระปูนะคะที่นา
โกโก้
ฉันไม่ชอบกินขี้หมูเลย ไปทางนี้เหรอ ฉันไม่ชอบกินนี้เลย
กินคือดีนะเออ
ตัวหายใจเขาบ่ออกโอ๊ยหน้ามาถือเอาอันนี้เด้อ หนักแห้ง
หายใจเข้ากับขี้หมูหายใจออกกับขี้หมู
เป็นศิลปินเลี้ยงหมูไง อุ่มนะ เราจะไปท่องไหนเนี่ยท่องนี้เหรอ
มันขึ้นหนัก
ที่มันลุ่มๆหน่อยอ่ะ
นู่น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 
ลองนี่เลยไหม
เออลงลงมาตรงนี้เลยเพื่อนนี่ตรงนี้มันโอเคอยู่อุ้ย
มันเป็นทางน้ำผ่านแน่นี่
โดดเลย โดดเลย
มามามา
กูจะลกยังไงล่ะนี่
ลงมา ร้อนมากนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ต้องใส่หมวกใส่อะไรนะคะ
อู้หนักหนักหนัก
อันนี้เราก็กำลังโดนจะขุดกระปู
อู้เสียงขึ้นหนักดีเลย
กิจกรรม
แต่ต้องมีหูอยู่วะเนี่ย
ทำวันนี้
เหม็นหมูแต่เด้
อ๋อ
นี่ถือว่ามันปลอมอ่ะ
ทำไมมันไม่มีแบบเหมือนมันมันเนี่ยค่ะคุณหวานก็กำลังจะได้กระปูแล้วนะคะ
บอกว่าสาอันผู้ไทยมึงที่ไหน
โอ้มื้อนี้นายหวานได้กระปูแล้วเด้อ
มันเองมา
พูดเข้าไปอีก
เดี๋ยวคุณเห็นมันจะถือตัวมันเด้
คุณมีหนัก
ที่กูเปิดเพลง
ว้าวเห็นแล้วจ้าเฮ้ยเสือ
คือหอนไหนวะ หน้ามาจับเร็วๆตัวใหญ่มาก
อยู่เนี่ยเหมือนมากอย่าพึ่งนะ
มึงอยากนี่อย่าง
ไม้กูต้อง
เขามานี่
ไม้ ค่าเดียวกันสู่
โอ้ยเพิ่งใส่ถุงมืออยู่เดี๋ยว
อุ้ยตัวใหญ่มากแกตอง
ไหน
พี่หนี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 
มันไม่หนี
มันว่านี่ ใส่เดี๋ยวดิ
จับเลย
ฉันยังไม่เห็นเลย
เออนี่แหละจะได้เห็นแล้ว เพราะมันตัวใหญ่มาก
เอาหน่อย
หยุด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 
โอ้ยตัวสีม่วงตัวสีม่วงตัวสีม่วง
นี่นะคะ
จับอย่างนี้
กอกว่าไม่ได้
โชว์โอ้ แล้วกล้องสวยมากยายหวานหน้าฉ่ำมาก แต่ว่าหนูบัง ได้ไปแล้วหนึ่งแต้ม
อาร์ตมึงบอกแล้วนะว่าขุดแข่งกันน่ะ
เริ่มเลย
นี่นะขุดขุดเลยกูบอกเออ มันเสียแล้วแต่นั่งดูไม่เป็นไรรูกระปูรูไหนวะ
โอ้ก็เป็นรูวงวงนั่นนั่นนั่นอาร์ตอาร์ตอาร์ตรูนี้นี่ นี่นี่นี่
ใส่งูงูเลย
มานะคะ คุณอาร์ตจะแข่งกับคุณหวานนะคะบ่าวเหนือกับสาวอีสานจะแข่งกัน แค่ท่าขุดก็ไม่เหมือนแล้วสงสัยท่าขุดคนเหนือเป็นแบบนี้นะคะ
เอ้ยอย่าพูดดิ
อันนี้นะคะที่ แม่อุ้มบอกว่ามีเอามองมาตึกตรงนี้ก็มีปลา มีปลาไหมตรงนี้น่ะ
นี่บอลอยู่
เอาแหมาหวานเลยเพื่อน
เพชรสวยที่ถือไม่มาปล่อยเพชรสวยที่ถือไม่มาปล่อยสิค่อยเป็นผู้ลองหน้าลองไปเชียร์ยังวันเดียกับฟังให้เราเอาเสียไว้มีพระส่งมาเป็นเรียนเดือนหกหก
ได้สองตัวแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะคุณอุ้มก็ ขุดเจอแล้ว โอ้ตัวใหญ่ด้วย ไม่มีกล้ามเดี๋ยวนิดนึงเป็นตัวแม่ จักแมนมีแมนว่าไปโหลด เจ้าตัวแม่ตัวผู้
แต่ว่าฉันดูเป็นอยู่นะ
อย่ามั่ว
โอ้ยมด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 
มันจะมีตรงตัวแม่มันก็จะไม่
มดมดมด
นี่นี่กล้ามกล้ามเล็ก
บอบ่ได้ถอด
นุ้ยจัก
บ่ได้ถอด
จับถูก แงบเขาให้อะไรเงี้ย
สามเหลี่ยมตรงไหนคะคุณนุ้ยขอดูหน่อย
ตรงนี้นี่คือตัวแม่ นี่คือตัวแม่
ไปไปใส่คุ
เพราะว่ามันไม่มีกล้ามไงไปดูแค่ตัวกล้ามไม่ใช่
เกี่ยวกล้ามกล้ามไม่เกี่ยว
กล้ามมุกเกี่ยว
ดูตรงท้องมัน
แมนนี่แมนว่าหมด
โอ้ยเนี่ย ฉันรู้นะ
ยาคืออะไรหน่อย โยน โยนมาเลย ตรงนี้วิวสวยมาก ท้องฟ้าสวยสุดๆเลยนะคะ ที่ตรงนี้
นี่
ให้ความรู้นะคะคุณนุ้ยบอกว่าอันนี้เป็นตัวผู้
ไม่ถ้าปากมันยังดีมันยังไม่ตาย
ใช่ มันจะมีสามเหลี่ยมมาแบบนี้
จะเอาตัวนั้นอยู่บนสนาม
ตัวแม่เป็นยังไงคะ
ตัวแม่มันก็จะเรียบๆเลย
พี่อุ้มสนามพี่อุ้มต้องไปเอาตัวใหญ่ตัวนั้น
นี่
ถ้าจะกิน
โอ๊ยจะหนีบกันทำไมล่ะเนี่ย ปล่อยกันสิ
ใช้หูมึงหวาน
ปล่อย ปล่อยน้อง ปล่อยน้องเดี๋ยวนี้
เออเอามา
นี่ มันจะไม่มีสามเหลี่ยมตัวแม่
อ๋อ วันนี้นะคะ เราก็มานั่งนะคะ ตรงนี้เพราะว่า คนเฮามันก็ต้องใส่ความสลาดหน่อยนึงนะ งูกับคุดกับปูอยู่พุ่นนะมองนี้มันห่มนะคะ มันกับบ่ได้แดดปานนั้นนะมันห่มต้นไม้พอดี หิวหิวหิวน้ำอ่ะ
คือมอง ปลายางอยู่เลยเนาะ
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับเพื่อนๆนะคะ
เข้า
ขุดกระปูเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อย บ่เมื่อยครับบ่เมื่อยครับไม่ได้ขุด
โคตรเหนื่อย
ว้าวคือกูเป็นคู่
ตอนนี้ ร้อนมาก
ขุดมาทั้งวันฉันได้ตัวเดียว
<laughs> ขุดมาทั้งวัน
ให้บ่เมาก้าวต่อไปก้าวต่อไปครับพี่น้องครับความมวลซืนหัวเสีย
เปิดกินเลย ตอนนี้นะคะ ก็หมักหมูแล้วก็จะทำกันไก่หรือว่าไก่ใต้น้ำอ่าตัวนี้นะคะ แล้วก็จะ มีย่างลูกชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีนึ่งปลาแล้วก็ต้มปลานิลนะคะ ตองล้างผักสลัดเพิ่งเสร็จนะคะ แล้วก็
จะเบิ่งยูทูบไหม
แล้วกันครับพี่น้องครับ เชิบเชิบ
ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่หอพักของเรานะคะ ในตัวเมืองอุบลนะคะแล้วก็
ในตัวเมียงอุบล
ขอขอบคุณสถานที่นะคะ
โตเมียง โตเมียงเตียงโม
เป็นบ้านของคุณอุ้มอิ่มนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณยายและคุณตานะคะ ของคุณตอนนี้เราก็ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะโอ้